ใครจุดจุดจุดที่สุด ใครฮอตที่สุด ใครแปลกที่สุด
โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเคย
ใครดุที่สุด ใครสับรางเก่งเวอร์รถไฟไม่เคยชนกันสักครั้ง
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนขบวนสุดท้าย
ใครพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลา
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะ ไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอะ
ใครเปลี่ยนคนคุยบ่อยจนเพื่อนจำหน้าไม่ได้
ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนี้พอดีด้วยพอมันแรง
ใครดองเดมเยอะที่สุด
รอนานๆก็อาจจะตั้ง
ใครคนสวยขาที่สุด
My neck, my back.
ใครนอนตะวันส่องตูดที่สุด
ดังแสงอาทิตย์ส่อง
ใครเปย์เก่งที่สุด
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะ
ใครโดนเอารูปทำมีมบ่อยสุด
เจ็บจนพอการที่ใจมัน
ใครดูเป็นคนปกติที่สุด
ที่เธอเป็นเธออย่างนี้นะดีอยู่แล้ว
ใครโดนด่าบ่อยที่สุด
ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ
ใครชอบอวดหวานใจ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
ใครหัวเราะอร่อยที่สุด